สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีมก็อยู่ที่ Seven Eleven นะคะ ทุกคนคงคุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะ แต่ว่าเซเว่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ แตกต่างจากไทยนิดหน่อยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็นี่เลยค่ะ ตู้ ATM นะคะ เวลาที่ใครไม่มีเงินนะคะ เราก็สามารถใช้บัตรของเรานะคะ ที่ธนาคารที่ไทยเนี่ยที่มีวีซ่าที่กดต่างประเทศได้นะคะ
มีภาษาไทยด้วยนะคะ
มาใช้กับตู้เซเว่นได้นะคะ ตู้ ATM ที่เซเว่นเนาะอ่ะแล้วก็ใส่บัตรเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราไปซื้อขนมกันดีกว่าค่ะ ได้ตังค์แล้วเราไปซื้อขนมกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนขายขนมตามฤดูกาลด้วยนะคะ กินอะไรดีนะ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้น่ากิน มองบลัง วาราบิโมจินะคะ
お返しでございます。
ได้แล้วไปทานกัน นี่ค่ะได้แล้ว มาทานกันเลยดีกว่า โอ้ น่ากินมาก หน้าตาดีนะเรา นี่ อืม อร่อยมากเลย มันนุ่มมากค่ะ มันนิ่มมาก อืม อร่อยมากค่ะ ละลายเข้าไปเลย อ้วนแน่นอน